สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โดนแล้วแพทย์ชนบทแฉเบื้องหลังยุติหมอพร้อมซัดรัฐบาลปิดความจริงผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจชมรมแพทย์ชนบทได้เผยแพร่บทความเกี่ยวกับการลงทะเบียนหมอพร้อมซึ่งต้องปิดการลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมไปและเปลี่ยนการลงทะเบียนเนื่องจากความต้องการวัคซีนมากกว่าวัคซีนที่จัดหาได้เพราะวัคซีนแอสตราจากสยามไบโอไซเอนซ์ไม่มาตามนัด ลับลวงพรางวัคซีนโควิดตอน 1เกิดอะไรขึ้นกับหมอพร้อมจึงต้องปิดตัวลงอย่างฉับพลัน รัฐบาลสั่งยุติการลงทะเบียนในหมอพร้อมบำราศนราดูรเลื่อนนัดการฉีดแอสตราออกไปก่อนหลังจากนั้นรัฐมนตรีอนุทินก็แถลงว่าวัคซีนมีแน่ยี่ห้อไหนก็ป้องกันโควิดได้แถมด้วยข่าวราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์มมาขายเท่านี้แหละความปั่นป่วนก็เกิดในทันที ปัจจุบันคนไทยคาดหวังกับการมีวัคซีนโควิดฉีดอย่างมากประดุจเป็นเสื้อชูชีพบนเรือที่กำลังเผชิญพายุคลื่นลมแรงในขณะที่เรือใกล้ล่มวัคซีนจึงเป็นความหวังของทุกคนดังนั้นดีเดย์ 7 มิถุนายนฉีดแอสตราเซเนกาทั่วไทยนั้นจึงมีความหมายมากคือวันเวลาแห่งความหวังแล้วแท้จริงเกิดอะไรขึ้น คำตอบว่าแท้จริงเกิดอะไรขึ้นนั้นคำตอบช่างหายากเหลือเกินไม่มีการแถลงเป็นทางการจึงต้องปะติดปะต่อเหตุการณ์บวกกับการหาข้อมูลลึกๆจึงพอจะได้ความดังนี้จริงๆแล้วแอปหมอพร้อมไม่ได้มีปัญหาอะไรในตัวมันเองแต่เหตุที่ต้องยุติการใช้แอปหมอพร้อมในการจองคิวฉีดวัคซีนเพราะวัคซีนแอสตราเซเนกาจากสยามไบโอไซเอนซ์ไม่มาตามนัดคือมาช้าและมาน้อยกว่าที่รับปากไว้เมื่อของมาน้อยหากยังลงทะเบียนต่อเนื่องก็จะไม่มีวัคซีนให้ฉีดตามวันจองทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือปิดระบบหมอพร้อมนั่นเองประกอบกับลำปางโมเดลที่ทำให้ศบค.กดดันทุกจังหวัดเกิดการเลียนแบบมีการผสมโรงใส่ชื่อผู้สนใจฉีดวัคซีนมาใส่โดยไม่ได้สอบถามความประสงค์เจ้าตัวจนยอดการจองนั้นมากขึ้นเป็น10 เท่าพอวัคซีนไม่มาตามนัดก็เลยยิ่งแย่มี demand แต่ไม่มี supply และสถานการณ์การระบาดของโควิดมีการกระจุกตัวในบางจังหวัดแต่การลงหมอพร้อมกลับลงมากในจังหวัดที่มีการระบาดต่ำทำให้วัคซีนที่มีน้อยไม่ตอบโจทย์การลดการป่วยการตายในพื้นที่ระบาดหนักต้องจัดไปตามการจองหากวัคซีนมามากพอก็คงไม่มีอะไรแต่พอวัคซีนแอสตราเซเนกามาน้อยกว่าที่รับปากไว้ร่วมกับ3เหตุข้างต้นศบค.
จึงเลือกประกาศให้ปิดการใช้งานแอปหมอพร้อมไปก่อน แทนที่จะบอกความจริงกับหมอกับประชาชน แอปหมอพร้อมเลยกลายเป็นหมอเดี้ยงไปเสียแล้ว และคาดว่าอาจจะไม่ได้กลับมาใช้ในการจองวัคซีนอีกก็เป็นได้ ผู้ปิดฉากหมอพร้อมคือศบค.ในนามนายกประยุทธ์ แต่ต้นเหตุที่แท้จริงก็คือสยามไบโอไซเอนซ์ส่งมอบวัคซีนได้น้อยกว่าที่วางแผนไว้นั่นเองปล.ไม่ใช่ความผิดสยามไบโอไซน์การผลิตวัคซีนล็อตแรกๆย่อมต้องผ่านขั้นตอนและอุปสรรค เขาทำเต็มที่เต็มกำลัง เพียงแต่รัฐบาลควรบอกข้อเท็จจริงกับประชาชนแบบตรงไปตรงมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ